นี่มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม จิ๊บนัดแขกรับเชิญเอาไว้ที่นี่นะคะ Twinkle Dog Home ค่ะ จิ๊บมาอยู่กับแขกรับเชิญสาวสวยของเราแล้วค่ะ คุณผู้ชมคุณบีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณบีแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
ค่ะบีอำไพรัตน์เตชะภูวพัฒน์นะคะ ก็เป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 9 ค่ะ ก็ตอนนี้ก็พยากรณ์อากาศอยู่นะคะ ในช่วงข่าวภาคค่ำลมฟ้าอากาศ แล้วก็มีคุยขโมงข่าวเช้าด้วยค่ะ ทุกวันจันทร์อังคารพุธค่ะ
แล้วนอกจากงานด้านพิธีกรประกาศข่าวแล้วมีธุรกิจด้านอื่นๆที่ทำอยู่ด้วยไหมคะ
ก็เป็นธุรกิจของที่บ้านค่ะ ธุรกิจส่วนตัวก็เป็นร้านเค้กค่ะ
ค่ะ อืม
ที่ทำอยู่ ใช่ตอนนี้ก็มี 2 สาขาที่ At Park Town in Town แล้วก็ที่เซ็นทรัลพระราม 9 ชั้น 5 ค่ะ ชื่อร้าน MPB Sweet Cake ค่ะ
เอาล่ะ คราวนี้เรามาถามถึงเด็กๆกันบ้างดีกว่า น่ารักมากเลยสองตัววันนี้เป็น chihuahua ชื่ออะไรกันบ้างคะ
<laughs> สนมากด้วย ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ชื่อคาราเมลค่ะส่วนตัวนี้ชื่อครีมมี่ค่ะ 2 ตัวใช่
ตัวนี้นะคะคาราเม ล ครีมมี่
ตื่นกล้องนิดนึง
ใช่
ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอก
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตัวนี้ 2-3 ปีได้แล้วค่ะ ใช่
แล้วคาราเมลล่ะคะ
ตัวนี้ก็จะน้อยลงมาหน่อย 2 ปี ตัวนี้เด็กกว่าแต่อ้วนกว่า ดูแล้วเหมือนจะเท่าหนึ่งได้
อ่ะจริงๆตัวมันว่าตัวตันกว่านิดนึง
เพราะว่า ใช่ เพราะว่ากินเยอะมาก คือบางทีครีมมี่เขากินไม่หมดเงี้ยค่ะ ก็จะเหลือไว้
ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นคนคอย
หน่วยจัดเก็บ
จัดการให้เรียบร้อย
อ๋อ
<laughs> เลียซะสะอาดใช่ไหมก็จะถ้าไม่ได้ดูอีกทีนึงก็เราว่าเข้าใจว่าครีมมี่เขากินไปแล้ว
คือครีมมี่เป็นน้องหมาที่กินน้อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือชอบกินผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่กินข้าวคุณแม่ก็จะเอาแครอทมาหลอกล่อ
กินผัก อุ้ยจริงปะ
คลุกกับอาหารแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อดีอ่ะ
เป็นหมาสุขภาพดีนะคะ กินผักด้วยนะ
อ๋อดีมากเลยอ่ะ แล้วทำไมคุณบีถึงชอบน้องหมาพันธุ์ chihuahua คะ
จริงๆแล้วเอ็มฝาแฝดบีค่ะเขาเป็นคนซื้อมาเลี้ยง แต่ตอนนั้นก็รู้สึก
อืม
ไม่ได้ชอบเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็เลี้ยงพุดเดิ้ลมาก่อน เลี้ยงพันธุ์ Golden Retriever มา
มีน้องหมาทั้งหมดกี่ตัวแล้วคะ
มีถ้ารวม2ตัวนี้ด้วย แล้วก็มี Golden อีก1ตัว แล้วก็มีหมานอกบ้านนะคะ ที่เราเอามาเลี้ยงฟูมฟักอย่างดี <laughs> ก็เป็น4ตัวทั้งหมดใช่
ค่ะ อ๋อสี่ตัว
แต่เป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเลี้ยงกระต่ายก็เคยเลี้ยงเลี้ยงเต่าก็เคยเลี้ยง
อื
เต่าญี่ปุ่น2ตัวตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้าน
ม
สร้างบ่อให้มันอยู่หลังบ้าน
อ๋อ
ตอนนี้ตัวใหญ่แล้วเท่าแบบว่าเท่ากระทะได้แล้ว2ตัว
<laughs> อ
ใช่ค่ะ
ืม แล้วพอเลี้ยงเขาแล้วเนี่ย ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรกับเขาเท่าไหร่ พอเริ่มหลังๆพอเริ่มเขาฉลาดปุ๊บเนี่ย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
แล้วพอเรากลับบ้านมาเรานอนปุ๊บเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยรู้ว่าเราชอบให้เกา เราจะจับเกาให้เขา
ค่ะ
แล้วแต่ละตัวก็จะมานอนแบบว่า
เหรอ
กิ้ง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 อยู่รอบๆตัวรอบๆคออะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็โอเคก็นอนด้วยกัน เกาให้เกาให้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่เกาให้ก็จะแบบว่ามาเลียมือมาเลียมืออย่างเงี้ย
อืม
ยังไงก็ต้องให้เกา อ่ะเขาเกาให้ก็ได้จนกว่าเขาจะพอใจ แล้วเขาก็ไปเอง
<laughs> แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสที่พิเศษที่เรามีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยกันนานมาก ปกติจะแบบเมาส์อยู่คนเดียวในรายการนะคะแต่วันนี้เรามีเพื่อนมาคุยด้วยแล้ว
ค่ะ
ก็เลยจะเพิ่มโปรแกรมพิเศษให้นิดหนึ่งนะคะไหนๆก็ทั้งครีมมี่แล้วก็คาราเมลมาแล้วนะคะ
อืมค่ะ
ก็เลยจะจัดโปรแกรมเสริมสวยให้น้องหมา
ค่ะ อ๋อ ดีเลยค่ะอุ้ยตายร้องเสียงดังอยากอาบน้ำแล้วเหรอ
Oh, I just wanna take you anywhere that you like. We could go out any day, any night. Baby, I'll take you there, take you there. Baby, I'll take you there, yeah.
พี่วัด คะ
Oh, tell me, tell me.
สำหรับแขกหรือว่าลูกค้าที่จะมาใช้บริการที่ Twinkle Dog Home เนี่ยค่ะ ก่อนอื่นต้องทำอะไรก่อนเลยคะ
สิ่งแรกที่เราทำก็คือเราจะพาเขาอุ้มแล้วก็เดิน
ค่ะ
ให้เขาเกิดความคุ้นเคยก่อน เพราะว่าบางทีตอนที่น้องหมาเนี่ยเข้ามาผิดที่ผิดทางเนี่ยเขาจะเกิดความตกใจ
ค่ะ
แล้วก็การตัดขนการอะไรเงี้ยก็จะทำได้ไม่สะดวก
ผู้ที่จะมาใช้บริการเนี่ยส่วนใหญ่จิ๊บเห็นนะแอบสังเกตจะเป็นลูกค้าชาวญี่ปุ่นซะเยอะทางเจ้าของเองก็จะเป็นชาวญี่ปุ่นด้วยเป็นที่แรกในประเทศไทยป่ะคะ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าเป็นที่แรกก็ได้ คือเป็นลักษณะ full service
ค่ะ
ที่มีทั้งคาเฟ่แล้วก็
ค่ะ
grooming
ตอนนี้พร้อมยังคะคุณมี
พร้อมยังพร้อมยัง
คาราเมลพร้อมไหมคะ
คนพร้อมพร้อมไหมครับ
ครีมมี่พร้อมไหมคะอ้าวไปไหนแล้ว <laughs> หายไปแล้ว
พี่ไม่อุ้มมาแล้วโอเค
อ๋อครีมมี่ไปสำรวจแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
สร้างความคุ้นเคยกับสถานที่แล้ว แล้วตอนนี้ก็คือคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วเนาะ
ใช่ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ถ้างั้นเราเข้าไปข้างในเลยดีไหมคะ
ดีดีครับดีครับ
โอเค
Nobody knows what I'm feeling inside. I find it so stupid, so why should I hide that I
ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณที่เราจะ grooming แล้วนะคะแต่สังเกตดูนะคะคาราเมลบอกว่าซุปออดอ้อนทำไมเป็นอะไรอะ
เริ่มซบเริ่มซบแล้วหาตัวช่วยค่ะใช่เพราะเราบอกเขาแล้วว่าเราจะอาบน้ำ
อ๋อ แต่ปกติคุณบีก็ไม่ใช่ตัวช่วยนี่คะเป็นตัวแกล้งเขานี่คะ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่มีใครทีไรบีจะมีความหมายตลอดใช่เวลาไม่มีใครอยู่บ้านให้เฝ้าเนี่ยบีก็จะมีความหมายช่วงระยะหนึ่งพอทุกคนกลับมาบ้านบีก็หมดความหมายแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคสำหรับขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกับคุณไมค์นะคะสวัสดีค่ะ กอนนิจิวะนะคะ <laughs> เป็นชาวญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะโอเคค่ะทีนี้ต้องมาถามว่า are you ready
Are you ready?
Are you ready
Are you ready?
ไม่ ready ก็ต้อง ready แล้วล่ะตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรขึ้นเขียงเลยค่ะ
คาราเมล
I cut my bangs with some rusty kitchen scissors. I screamed his name till the neighbors called the cops.
น้ำที่นี่เราจะมีติดในส่วนของตัวทำ micro nano bubble ครับ ก็คือจะทำให้น้ำที่เราผ่านเข้ามาเนี่ยมันกลายเป็นฟองเล็กๆ ซึ่งมันจะช่วยทำการขจัดสิ่งสกปรกได้ลึกกว่า น้ำทั่วไปที่ใช้กัน
ปกติเวลาที่เขาอยู่บ้านเนี้ยค่ะแล้วเขามีอาการกลัวแบบเนี้ยต้องทำยังไงอะคะ
ค่ะ พอเขาจะรู้ว่าจะอาบน้ำเนี่ยทุกคนสองตัวก็จะไปซุกอยู่ตรงโซฟาคือใครก็ได้ใครก็ได้คือใครก็ได้แบบต้องฉันต้องทีหลังอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าจะไม่เน้นเรื่องของการเล็มตัดขนมาก
<laughs> ไปก่อน ทำไมอะคะ
เพราะว่าเหมือนคุณพ่อเขาจะห่วงค่ะแต่ chihuahua สองตัวนี้นี่ก็ไม่เคยเล็มไม่เคยเล็มเลยก็แต่ว่าอันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าคุณพ่อไม่อยู่ไงเออเอาออกมาเลยแล้วเดี๋ยวกลับไปทีเดียวค่อยให้คุณพ่อเห็นใช่
โอ้แต่ที่บ้านจะมีเหมือนกันเรียกตุ่นบับ <laughs> ส่วนบาบ้าก็คือคุณแม่เป็นคนตัดเอง นึกถึงทรงแมนจูไหมคะ
แม่
ตัดเถิกขึ้นไปครึ่งนึง
แล้วต้องมีเปียอยู่ข้างหลังด้วยไหม
ถูกข้างหลังจะยาวๆตัดหัวเถิกไปครึ่งนึงเรากลับมาบ้านหูเอ๊ะทำไมหมาเราตาเลิกๆอ๋อหัวเถิก
เออเออ
All night for good fun.
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ระหว่างรอน้องคาราเมลอาบน้ำอยู่นั้น เรามาพูดคุยกับผู้ก่อตั้งร้าน twinkle กันดีกว่าครับ ว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้าง
ก่อนอื่นต้องถามว่าสำหรับร้านนี้นะคะ มีที่มายังไงบ้างคะ
I'm established my company 2010. So actually, I looking for the Japanese style pet shop in Thailand, but I cannot find. That's why I make a Japanese style pet shop and cafe and something like this service providing by myself.
แล้วสำหรับบริการของที่นี่มีอะไรบ้างคะ
A grooming service and pet hotel service and pet cafe, pet condominium. So this is we providing a pet friendly condominium also.
แล้วสำหรับความพิเศษของร้าน Twinkle Home มีอะไรบ้างคะ
โรงแรมน้องหมานะครับก็คือทั่วไปเขาก็จะพาน้องหมาเนี่ยไปอยู่ตามชั้นหรือเป็นคอกแต่อย่างของเราเองเนี่ยเราจะปล่อยให้น้องหมาเนี่ยสามารถวิ่งเล่นได้ในร้านพื้นที่ของร้านก็เป็นส่วนคาเฟ่เฉพาะตอนเวลากลางคืนเท่านั้นที่เราจะมีการจัดเก็บ
ค่ะ ได้วาง plan เอาไว้ไหมคะ ในอนาคตว่าจะมีสาขาอื่นเพิ่มอะค่ะ
อย่างตอนนี้มีสาขาที่เอกมัยนี่นะฮะแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 6 ครับ
ค่ะ นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณ thank you very much
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องขอตัวช่วยไปดูเด็กๆข้างในนะคะ ว่าตอนนี้เขาอาบน้ำกันเสร็จหรือยังสวยพร้อมหรือยังนะคะ ไปดูกันค่ะ
Hang up the chick habit, hang it up, daddy, or you'll be alone in a quick. Hang up the chick habit, hang it up, daddy, or you'll never get another fix.
ตอนนี้นะคะครีมมี่ก็เสริมสวยนะคะ
สวยมาก
สวยมากน่ารักมาก
ใช่
เหมือนน้องหมาญี่ปุ่นเนาะคุณบีเนาะ
เหมือนแปลงสัญชาติมาเนี่ยพูดภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> ตอนนี้คุยภาษาไทยกับครีมมี่ไม่รู้เรื่องแล้วต้องภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะแต่ว่าเราสวยแค่นี้ไม่พอค่ะ
เออคนพิมมี่ ค่ะ
เพราะว่าที่ร้าน Twinkle Dog Home นะคะ มีแฟชั่นนะคะสำหรับน้องหมา การติดแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ hair extension นั่นเอง เลือกสีไหนดีคะคุณบีคะ
เอาสีชมพูดีกว่าเนาะ
สีชมพูอันนี้นะคะ
ใช่
เก๋อะ
โอ้ยตายละน่ารักจังเลยนี่หันหน้านี้หันหน้านี้หันหน้านี้เฮ้
น่ารักอะนี่ เหมือนใส่ต่างหูอ่ะ
ย พิมมี่หนูสวยนะคะลูก
นี่
I can see the sun coming up, and I need it. Ooh yeah, I feel like I've been down for a while. I can feel the
ขอบคุณคุณไม้มากๆนะคะ ありがとうございます นะคะ แค่นี้เราไม่พอค่ะ บอกแล้วว่าวันนี้เราเป็นโปรแกรมพิเศษเสริมสวยให้น้องหมานะคะ เพราะฉะนั้นเสริมสวยแบบนี้เสร็จแล้วยังโป๊อยู่
ค่ะ
เราต้องมีเสื้อผ้าให้น้องค่ะ
อืม อ๋อดีเลยค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันไปแข่งกันว่าทั้งครีมมี่กับคาราเมลใครจะแต่งตัวได้แบบน่ารักที่สุดนะคะ
ก่อนจะแต่งตัวน้องมีมี่และน้องคาราเมลกัน วันนี้เรามีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากกันครับ 7 เรื่องลับของชิวาว่าที่คุณอาจไม่รู้ 1. ถึงตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเจ้าชิวาว่าเป็นน้องหมาแบ๊วๆนุ่มนิ่ม แต่จริงๆมั่นใจมาเต็มร้อยครับ 2. ติดอันดับน้องหมาอายุยืน ชิวาว่ามีอายุเฉลี่ยถึง 13-15 ปีเลยนะครับ และอาจจะมากกว่านั้น 3. ต้องการความใส่ใจสูง ชิวาว่าจะมีความสุขมากครับ หากเจ้าของรักและเอาใจใส่เขาเพียงตัวเดียว 4. เป็นเพื่อนแท้ เพื่อนตาย ใครที่เป็นคนขี้เหงารับรองว่าเลือกเลี้ยงชิวาว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ 5. ชิวาว่าไม่ชอบอากาศหนาวเย็นครับ เพราะความเย็นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคข้อกระดูกเสื่อม 6. ฉลาดล้ำด้วยความที่มีนิสัยอยากรู้อยากเห็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงทำให้พวกเขาสามารถพัฒนาทักษะต่างๆ และเรียนรู้สิ่งรอบตัวได้อย่างรวดเร็ว 7. เซเลบชอบเลี้ยง น้องหมาชิวาว่าถือเป็นน้องหมาสุด love ของเหล่าบรรดาเซเลบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาวไฮโซสุดเซ็กซี่อย่างพาริสฮิลตันหรืออดีตนางเอกสาวที่ผันตัวไปเป็นผู้กำกับอย่างลิสวิเทอร์สปูนครับ